แล้วก็ข้อที่สิบทำไมยุ้ยมาทำภู่หลาน ที่มาทำภู่หลานเพราะว่าเรียนแพทย์แผนไทยนะคะเรียนด้านสมุนไพรแล้วก็ คือเรา ไม่สบายมาตลอดชีวิตนะคะมาตั้งแต่อายุสิบหกนะคะยันอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะคะจนแบบ โอ๊ยกูจะตายไหมเนี่ยอะไรประมาณนั้นคือ คือเป็นเป็นคนที่แบบ ปวดหัวทุกๆสองวันนะคะเป็นไมเกรนทุกสองวันคือใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้เหมือนคนปกติทั่วไปนะคะคือใช้ชีวิตแบบลำบากมากน้ำมูกน้ำลายไหลเจออากาศก็แบบแพ้นะคะเจอฝุ่นก็แพ้ควันบุหรี่ก็แพ้นะคะ แล้วจนแบบทำไมเราเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วมันโชคดีที่ว่าเราไปเรียนทางสมุนไพรปุ๊บเนี่ยเราเจอกับอาจารย์แล้วก็เราศึกษาด้านสมุนไพรแบบ ทะลุปูปวงอะแบบทะลุทะลุทะลวงแบบรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสมุนไพรว่าเฮ้ยมันมันดีดีขนาดที่แบบ ทำไมคนไม่ศึกษากันจริงๆจังๆแล้วก็ไม่ส่งเสริมเนี่ยเราก็เลย ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้ายูได้มีโอกาสเนี่ยทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยยี่จะทำให้แบบมันมันดีแล้วก็ช่วยคนอื่นเนี่ยตอนแรกเราก็ไม่ได้ทำเพื่อจะมาขายนะคะเราทำให้คนป่วยทั่วไปหรือว่าคนที่แบบอยู่ข้างๆเราเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยกินแค่นั้นเอง พอ เจออาจารย์คนหนึ่งหรือว่าไปเรียนอะไรมาไปอ่านหนังสือเจอแล้วปุ๊บเนี่ย เกิดมาทั้งทีอ่ะชีวิตต้องมีคุณค่ากับคนอื่นนะคะก็เลยคิดได้นะคะ จริงๆเป็นนักธุรกิจค่ะทำทำ ขายของขายอะไรอย่างเงี้ยคือ เอาจริงๆนะคือหนูอะ อาจจะแบบเน้นเงินเกินไปนะคะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยแต่พอเรามาทำสมุนไพรแล้วปุ๊บเนี่ยมันเจอแต่คนที่แบบ โอ้น่าสงสารแบบทำไมเขามีเงินแบบเยอะนะแต่ทำไมเป็นเหมือนเราอะค่ะมีพร้อมทุกอย่างมีทุกอย่างครบหมดแต่จะตายก่อนใช้ได้ใช้เงินอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่อะค่ะมันก็ต้องแบบ ทำตัวเองให้แข็งแรงอย่างเงี้ยเราก็เลยเออ ไหนๆก็ไหนๆก็คือเราเราทำเองกินเองดีเองแล้วปุ๊บเนี่ยเราอยากจะส่งส่งต่อให้คนที่แบบว่าเขามีปัญหาจริงๆได้เห็นว่าสมุนไพร ของภู่หลานอะที่มันตำรับออกมาเนี่ย ให้เจอแบบของจริงอะค่ะให้แบบดีจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าทำออกมาขายเอาตังค์เนี่ยไม่ใช่นะคะทำไมยุ้ยถึงขาย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ แล้วแคปซูลเนี่ยหกสิบเม็ดขาย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มันมีที่มานะคะ โอ้ขาย ต้นทุนมันสูงนะคะคือ คือยุ้ยอะเอา ภู่หลานเนี่ยตำรับเนี่ย วัตถุดิบมันมาเอามาแบบต้นสดๆนะคะ เอามาจากจีนนะคะแล้วก็ของเกาหลีเนี่ยมันมีหลายตัวนะคะแล้วเอามาปลูกพี่คิดดูนะคะเอามาปลูกในไทยเนี่ยแล้วบอกเลยว่าไม่ได้มีที่ไหนนะคะมีที่อยู่ที่เดียวนะคะ มันเป็นสูตรลับของเรานะคะ เอามาปลูกถามว่าเอาอันอื่นแทนได้ไหมไม่ได้เคยทดลองแล้วไม่ได้นะคะ เอ่อเอามาปลูกแล้วปุ๊บเนี่ยมันต้องขยายพันธุ์นะคะหนึ่งต้นอะที่เราเอามาตอนนี้เราปลูกได้ประมาณ สองพัน ต้นแล้วนะคะ อ่าก็ปลูกประมาณห้าไร่นะคะที่เตรียมไว้นะคะเป็นวัตถุดิบเราเองเลยไม่ได้มีที่ไหนแล้วส่วนอื่นๆที่เป็นส่วนผสมส่วนประกอบทั่วไปอย่างเช่นใบเตยใบบัวบกเนี่ยเอ่อเอ่อเจลกุหลานเนี่ยเราก็ ดิวนะคะกับคนที่เขาทำเกี่ยวกับ พืชออร์แกนิกเนี่ยหนึ่งไม่ใส่สารพิษห้ามพ่นยาห้ามใส่สารพิษทุกอย่างให้ปลูกแบบธรรมชาติแล้วมีใบการันตีโอเคยุ้ยรับอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราปลูกทำสัญญากันอยู่แล้วนะคะก็ซื้อที่นั่นที่เดียวแล้วก็ให้แบบ บริสุทธิ์จริงๆแต่ตัวหลักๆที่มันเป็นตำรับภู่หลานที่เรามาเองเราปลูกเองนะคะแล้วต้นทุนในการผลิตคือหนึ่งคนงานเก็บนะคะเก็บแล้วก็ มาตากตากแล้วก็มาอบอบแล้วก็มาปั่นปั่นแล้วก็เข้าโรงงานหนึ่งขอขออยอีกแล้วตอนนี้เราจะขอฮาลาลอีกนะคะค่าใช้จ่ายมันเยอะมากก็เลยถามว่าขายถูกกว่านี้ได้ไหมถ้าถูกก็ไม่ได้กำไรอะค่ะก็ต้องบอกตรงๆว่าขายของก็ต้องมีกำไรบ้างนิดหน่อยนะคะมันก็เป็นหลักธรรมชาติของคนทั่วไปอยู่แล้วแต่ว่าเราอะ ไม่ได้ขายของที่คุณภาพต่ำแต่ราคาสูงอย่างนั้นไม่ใช่นะคะเราอะเน้นสินค้าคุณภาพสูงราคา พอดีทำไมขายแพงไม่แพงนะคะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถ้าเทียบกับ ค่ารถไปโรงพยาบาลสองวันเนี่ยก็คุ้มนะคะ ก็ไม่ต้องลงนอนโรงพยาบาลค่าห้องพิเศษหนึ่งวันก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ย แลกกับหนึ่งเดือนที่เราทานตกวันละสี่สิบบาทพี่กินเช้าเย็นก็มื้อละยี่สิบบาทเช้ายี่สิบบาทเย็นยี่สิบบาทเหมือนกินข้าวเพิ่มไปหนึ่งมื้อนะคะเหมือนการดูแลตัวเองเพิ่มเข้าไปแค่วันละสี่สิบบาท มันก็ไม่เยอะนะคะถ้าคนที่ ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยเกี่ยวกับชีวิตตัวเองเนี่ยก็ถือว่าปกติราคาปกติคนอื่นขายแพงกว่าเยอะๆค่ะ พันแปด พันเก้า สองพัน นะคะเน้นกำไรทั้งนั้นแล้วก็บางคนก็ไม่เห็นผลด้วยเนี่ย เราเราทำออกมาหนึ่งเราเน้นเห็นผลนะคะแล้วก็ของต้องดีจริงๆวัตถุดิบเนี่ยทำไมเราต้องปลูกเองหนึ่งวัตถุดิบเราเน้นความสดความใหม่นะคะ ความสดใหม่ให้เห็นผลจริงนะคะแล้วก็ เรื่องความสะอาดความปลอดภัยนะคะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยยุ้ยเคยไปซื้อนะคะวัตถุดิบตามร้านขายยาทั่วไปเราลองมาแกะๆดูมีแต่ขี้ดินอะขี้ดินหินแล้วก็บางตัวสมุนไพรไม่ใช่ของมันเงี้ยเวลาเราปรุงยาไปปุ๊บ เอ้ยทำไมสูตรเพี้ยนจังเลยเงี้ยบางทีไปซื้อกระเจี๊ยบมาเงี้ยกลายเป็นกระเจี๊ยบเก่าค้างปีสองสามปีเงี้ยแล้วมันแข็ง เออก็เลยแบบทุกอย่างเราปลูกเองนะคะมันก็เลยต้นทุนสูงนิดนึงนะคะอันนี้ก็ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เออแล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อสิบเนาะภู่หลานเนี่ยใช่เจียวภู่หลานไหมอันนี้ถามมาประมาณห้าหกคนแล้วค่ะใช่เจียวภู่หลานไหมเอ่อใช่เชียงดาไหม เอ่อเจียวภู่หลานนะคะบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของภู่หลานแต่ไม่ใช่ทั้งหมดมีประมาณ ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ภู่หลานไอเจียวภู่หลานเนี่ยไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะบาง เออ ชื่อมันเหมือนกันเฉยๆอะค่ะคือตั้งตั้งแบบตั้งให้แบบให้เหมือนไทยผสมจีนนะคะก็เลยใช้คำว่าชื่อภู่หลาน อ่าก็เลย ถามว่ามีเชียงดาไหมไม่มีนะคะเชียงดานี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยค่ะเชียงดานี่เคย test มาแล้วในความคิดของยุ้ยนะคะว่าเชียงดาเนี่ยคุณสมบัติของเขาคือลดน้ำตาลลดไขในเลือดนะคะปรับความดันเนี่ย แต่ยุ้ย test ดูแล้วอ่ะมัน ถึงจะใส่เยอะแค่ไหนนะคะ หนึ่งรสชาติมันไม่ค่อยดีนะคะเรากินในส่วนตัวของเรานะคะกินยากแล้วบางคนเนี่ย กินไม่ได้เลย แล้วเทียบกับตำรับภู่หลานที่เรามาทำอ่ะ เทสดูอ่ะ ภู่หลานนะคะไวสุดเนี่ยสามถึงสี่วันเห็นผลหรือบางคนอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เห็นละเรื่องความดันเบาหวานแต่ ไอ้เทสไอ้ตัวเชียงดาเนี่ย เร็วสุดเนี่ยประมาณเดือนครึ่งนะคะเดือนครึ่งสองเดือนสามเดือน แล้วมันต้องใช้ในปริมาณที่เยอะอย่างเช่นภู่หลานหนึ่งเม็ดเนี่ยเท่ากับเชียงดาสี่เม็ดเนี่ย ใครจะไปกินสี่เม็ดนะคะเออก็กินหนึ่งเม็ดดีกว่าแล้วชาเนี่ยมันต้องใช้เยอะมากค่ะเราก็เลยไม่เอาส่วนผสมของเชียงดามาใส่นะคะถามว่าดีไหมดีค่ะแต่ว่าการมี active ingredient หรือว่าการเห็นผลประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยมันไม่ได้นะคะในส่วนความรู้สึกของเราเนี่ยก็ไม่ได้ใส่เข้าไปนะคะ ถ้าจะกินเชียงดาพี่ไปซื้อตามตลาดนัดมาแล้วก็เอามา มาตากแห้งนะคะแล้วป่นป่นบดแล้วก็กินชงนี้ก็ได้นะคะเชียงดาดีค่ะ เอ่อฤทธิ์ของมันก็ฤทธิ์เย็นนะคะช่วยในการดับพิษดับความร้อนภายในร่างกายนะคะแต่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะสำหรับยุ้ยอะก็เฉยๆอะค่ะ แล้วก็เรื่องของภู่หลานนะคะกินเวลาไหนดีภู่หลานกินช่วงของ หลังอาหารเช้านะคะช่วงเก้าโมงสิบโมงเนี้ยจะดีเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะคะ ซึ่งเวลาในช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องของความร้อนนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยพอเรากินเข้าไปปุ๊บมันก็เหมือนกันลดความร้อนในร่างกายนะคะ กินชาก็ได้หรือว่ากินแคปซูลก็ได้นะคะ ส่วนชาเนี่ยให้กินก่อนนอนนะคะวันละหนึ่งถึงสองแก้ว น้ำประมาณไหนประประมาณไหนก็ได้ค่ะอย่างอย่างขวดเนี้ยเนาะ ใส่ไปอ่ะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะกินชาประมาณไหนก็หนึ่งส่วนประมาณนี้ค่ะแก้วหนึ่งต่อวันแต่ถ้าใครกินเยอะได้นะคะก็กินนะคะแต่ไม่ควรกินตอนที่แบบ มันร้อนจัดนะคะเดี๋ยวจะลวกปากนะคะแล้วทำให้ร่างกายร้อนเกินก็ไม่ควรกินก็ปล่อยให้มันเย็นนิดนึงแล้วก็ค่อยๆกินนะคะโดยการจิบนะคะจิบตลอดนะคะไม่ต้องกินแบบทีเดียวหมดนะคะจิบไปเรื่อยๆนะคะก่อนนอนเนี่ย แล้ว โอ้ ไตกินได้ไหมไตคนเป็นไตสามารถทานภู่หลานได้ค่ะทั้งแบบชาแล้วก็แบบแคปซูลนะคะถ้ายังไม่ไม่ถึงขั้นฟอกไตอย่างเงี้ยแต่ถ้าฟอกไตก็ควรระวังในการกินนิดนึงเนาะก็อาจจะกินชานะคะกินน้อยๆก่อนเนี่ยก็ช่วยได้นะคะขับของเสียออกไปส่วนมากคนเป็นไตคือคนที่กินยามาเยอะค่ะ อาจจะเป็นอาหารทั่วไปก็ได้แต่ว่า มันเหมือนของเสียมันไปตกค้างในในในไตเยอะอย่างเงี้ยมันก็เลยทำลายไตนะคะไตทำงานหนักแล้วก็มีปัญหาในการกรองของเสียได้น้อยก็เลยต้องฟอกไตนะคะ สำคัญที่สุดคือ พี่อยากจะให้พี่ๆดูแลเรื่องตับเรื่องไตให้ดีนะคะมันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในในร่างกายของเราเนี่ยไตมันกรองของเสียนะคะแล้วก็ตับเนี่ยควบคุมอุณหภูมิทุกอย่างของร่างกายปุ๊บเนี่ย ปอดนี่ยังไม่เท่าไหร่นะคะปอดนี่ดูแลง่ายนะคะแค่แค่ รักษาความชื้นในในปอดให้ปกตินะคะก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็เรื่องของมะเร็งถามว่ากินได้ไหมมะเร็งช่วยได้ค่ะแต่ว่าถ้าถึงขั้นระยะที่สี่โดยที่ ใช้ยามอร์ฟีนแล้วเนี่ยยุ้ยไม่ไม่อยากให้กินนะคะเพราะว่า ถ้ากินภู่หลานเข้าไปปุ๊บเหมือนมันไปล้างยามอร์ฟีนนะคะก็เลยทำให้บางคนนะคะกินแล้วนอนไม่หลับแล้วก็ปวดกว่าเดิมเงี้ยก็เลยไม่ต้องเลือกเอาระหว่าง จะกินมอร์ฟีนเพื่อ บรรเทาอาการปวดหรือว่า เอ่อเหลือเวลาอยู่แค่นิดเดียวของชีวิตอย่างเงี้ยให้กินมอร์ฟีนดีกว่านะคะใกล้ตายแล้วอย่างเงี้ย คือแบบสุดๆแล้วกินไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยมีนะคะคือมีลูกค้าคนหนึ่งเวลากินมอร์ฟีนแล้วมันต้านออกมานะคะทำให้ยามอร์ฟีนอ่ะ มันถูกขับออกไปอะค่ะแล้วก็เลยปวดปวดหัวขึ้นมาปวดตัวนอนไม่หลับเงี้ยยุ้ยก็เลยบอกว่าเออพี่ต้องเลือกนะถ้ากินภู่หลานถ้าขั้นสี่แล้วถึงขั้นที่แบบขนาดนี้แล้วเนี่ยมันจะช่วยไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยร่างกายยังปกติอยู่นะคะไม่ได้มีเรื่องตับหรือว่าอะไรมาร่างกาย ไม่ได้ร้อนหรือว่านอนไม่หลับถึงขนาดนั้นเนี่ยสามารถทานได้นะคะเรื่องปอดเรื่องต่อมน้ำเหลืองมะเร็งเต้านมเนี่ยทานได้หมดค่ะแต่ว่า อาจจะขับของเสียออกนิดนึงนะคะอย่างเช่นมะเร็งเต้านมที่ถูกผ่าออกไปเนี่ยเวลาขับออกมามันก็จะเป็นตุ่มออกมานะคะตุ่มออกมาเป็น หนองเป็นเลือดเก่าขับออกมาก่อนจากนั้นมันก็จะหายนะคะ หรือว่าคนที่เป็นปอดนะคะ เป็นเสลดเยอะอย่างเงี้ยเวลากินภู่หลานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขับเสลดออกมาเยอะผิดปกตินะคะทั้งขี้มูกนะคะทั้งน้ำลายนะคะทั้งอึอย่างเงี้ยมันก็ออกมาปกติอันนี้คือการขับของเสียออกมานะคะ ส่วนเรื่องของไทรอยด์ทานได้ไหมทานไทรอยด์ทานได้ค่ะแต่ว่าต้องปรับเรื่องอาหารเสริมไปด้วยนะคะ อย่างเช่นไทรอยด์เนี่ย ข้างในร่างกายค่ะมันร้อนนะคะเวลากินภู่หลานปุ๊บเนี่ย กินน้อยๆไปก่อนนะคะเพราะว่าภู่หลานบางทีอ่ะมันจะดึงดึงเอาตัวที่ร้อนอ่ะมาใช้ก่อนคือมาฆ่าเชื้อก่อนเนี่ยมันก็เลยอาจจะร้อนนิดนึงต้องกินน้อยๆก่อนแล้วก็กินน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้ทานยาหอมที่แถมไปให้นะคะเพิ่มเข้าไปตัวเนี้ยมันจะเป็นยาหอมแบบธาตุเย็นนะคะทำให้ปรับอุณหภูมิของร่างกายด้วยนะคะ อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งคือคนที่ มีปัญหาเรื่องของไหล่ติดนะคะเป็นพวกเกาต์เป็น ปวดไหล่ปวดหลังกินได้ไหมกินได้ค่ะกินภู่หลานเข้าไปมันจะช่วยไปกระเทาะนะคะตะกอนหรือว่าหินปูนกรดยูริกต่างๆที่เกาะตาม กระดูกเนี่ยให้ออกไปนะคะแล้ว ให้พี่นะคะไปนวดเพิ่มเติมนะคะไม่ต้องไปนวดร้านก็ได้ให้นวดเองนะคะที่บ้านใช้ยาหม่องนะคะ ทาไปเลยค่ะตรงหลังตรงเอวหรือว่าตรงไหนก็ตามที่มันรู้สึกว่ามันแข็งๆมีพังผืดรัดอย่างข้อมือข้อเท้าอย่างเงี้ย อย่างยุ้ยอะนิ้วซ้นนะคะจากการไปเล่นบาสอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นก้อนแล้วแข็งมากนะคะเราก็ใช้ยาหม่องนวดนวดนะคะจนหายเงี้ย คือมันจะเป็นพังผืดค้างๆอยู่ถามว่าเจ็บไหมประมาณ สองสาม เดือนยังไม่หายเลยค่ะใช้เนี่ยแล้วมัน มันเป็นของเสียนะคะยิ่งเรามีที่หลังมีที่เอวมีที่อะไรเงี้ยก็พยายามนวดนะคะถ้าตรงไหนเป็นแผ่นแข็งๆนะคะไหล่ติดเนี่ยเล่นคอมเยอะนะคะเล่นมือถือเยอะก็พยายามนวดบ่อยๆนะคะ